สวัสดีคุณผู้ชมนะครับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าของการเปิดการเดินเรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่ไซส์บิ๊กเดินเรือข้ามภูมิภาคกันเลยทีเดียวนะครับโดยจะเดินเรือจากชลบุรีถึงสงขลาร่นระยะทางจาก หนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรเหลือเพียงหกร้อยกว่ากิโลเมตรเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ นายวิทยายาม่วงอธิบดีกรมเจ้าท่าเปิดเผยว่าการเปิดการเดินเรือเฟอร์รี่ข้ามภูมิภาคระหว่างท่าเรือพาณิชย์สัตหีบหรือที่เรียกกันว่าท่าเรือจุกเสม็ดอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีกับท่าเทียบเรือสวัสดิ์วัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยเรือ The Blue Dolphin ของบริษัท Sea Horse Ferry จำกัดต้องเลื่อนออกไปหลังจากที่คาดว่าจะเปิดให้บริการภายในกลางปีนี้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดรวมทั้งการกำหนดมาตรการต่างๆของภาครัฐโดยเฉพาะการเข้มงวดการเดินทางข้ามจังหวัดซึ่งทางบริษัทตั้งเป้าหมายว่าเมื่อสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิดคลี่คลายลงจะเปิดเดินเรือให้บริการขนส่งสินค้าและประชาชนทันทีเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางรูปแบบใหม่ๆนายวิทยานะครับยังกล่าวต่อว่าบริษัท Sea Horse ได้ทดสอบระบบการเดินเรือไปกลับซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อเที่ยวช่วยร่นระยะทางการใช้ถนนจากเดิม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรเหลือเพียง หกร้อยเก้า กิโลเมตรร่นระยะทางได้ ห้าร้อยสิบเก้า กิโลเมตรใช้เวลาน้อยกว่ารถบรรทุกที่เดินทางทางถนนซึ่งต้องรวมเวลาพักประมาณ ห้า ชั่วโมงได้ตามเป้าหมายเดิมมีแผนเปิดเดินเรือเชิงพาณิชย์ให้บริการขนส่งสินค้ากลางปีนี้เพื่อเป็นเส้นทางเดินเรือเชื่อมทะเลใต้และพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี เส้นทางแรกของไทยนะครับโดยจะเริ่มให้บริการกับลูกค้าในเครือข่ายธุรกิจเป็นอันดับแรกซึ่งทางบริษัท Sea Horse มีลูกค้ากลุ่มนี้อยู่แล้วเพื่อหารายได้จากการขนส่งสินค้าข้ามภูมิภาคก่อนขยายบริการรับนักท่องเที่ยวหลังสถานการณ์แพร่ระบาดโควิดคลี่คลายต่อไปเมื่อการแพร่ระบาดของโควิดยังคงรุนแรงจึงต้องชะลอออกไปก่อนส่วนจะเปิดให้บริการได้เมื่อใดนั้นต้องขอดูสถานการณ์นะครับนายวิทยานะครับยังกล่าวต่ออีกว่าบริษัท Sea Horse ยังมีแผนเพิ่มขีดความสามารถหลังเปิดบริการเดินเรือเฟอร์รี่ลำแรกแล้วหากปริมาณผู้โดยสารสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะลงทุนเรือเฟอร์รี่เพิ่มอีกหนึ่งลำด้วยนะครับสำหรับเรือ The Blue Dolphin มีขนาดความยาว หนึ่งร้ ร้อยสามสิบหกจุดหก เมตร กว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตร ขนาด เจ็ดพันสามร้อย ตันกรอส บรรทุกรถ สิบ ล้อ ได้ครั้งละ แปดสิบ คัน รถยนต์ส่วนบุคคลได้ สิบห้าถึงยี่สิบ คัน คนประจำเรือ สามสิบ คน บรรทุกคนโดยสารได้ ห้าร้อยแปดสิบหก คน ทำความเร็วได้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ นอต หรือ สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง นายวิทยานะครับยังกล่าวต่อด้วยว่าเรือ เดอะบูโรฟิน มีแผนเดินเรือในเส้นทางระหว่างจังหวัดชลบุรีถึงจังหวัดสงขลาและจะขยายเส้นทางเชื่อมโยงเข้ากับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ส่งผลให้การคมนาคมขนส่งทางน้ำเส้นทางนี้จะเป็นประโยชน์ในการเชื่อมโยง อี อี ซี เข้ากับระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้หรือว่า Southern Economic Corridor หรือ เอส อี ซี นะครับช่วยเพิ่มศักยภาพของการขนส่งทางน้ำลดต้นทุนและอุบัติเหตุจากการขนส่งทางบกและลดปัญหามลพิษฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นประโยชน์ทั้งในด้านการขนส่งและการท่องเที่ยวทางทะเลอย่างยั่งยืนนะครับโดยรายงานข่าวนะครับแจ้งต่อว่าก่อนหน้านี้บริษัท Seahorse Ferry จำกัดได้ประสานขออนุญาตกรมเจ้าท่าเปิดทดลองเรือเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างจังหวัดชลบุรีถึงจังหวัดสงขลาระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาพร้อมจัดทำโปรโมชั่นพิเศษเพื่อช่วยลดภาระผู้ประกอบการช่วงสถานการณ์โควิดมีเป้าหมายทดลองเดินเรือรองรับกลุ่มผู้ให้บริการรถบรรทุกขนาดใหญ่และขนาดย่อยแต่ก็ต้องยกเลิกจากมาตรการเดินทางข้ามจังหวัดที่เข้มงวดและยังไม่เอื้อต่อการบริการถ้าสถานการณ์คลี่คลายก็คงจะเปิดเดินเรือได้ทันทีนะครับนี่ก็เป็นคำกล่าวของนายวิทยายาม่วงอธิบดีกรมเจ้าท่านะครับขอบคุณข่าวจาก เดลินิวส์ นะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารที่น่าสนใจเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมถ้าชอบข่าวสารแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ